สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศเซ็งๆ บนตลาดคริปโตเคอเรนซีหลังจากที่ผมอ่านเป็นร้อยคอมเมนต์เนี่ยรู้สึกได้ถึงความรู้สึกของเพื่อนๆที่เข้ามาดูในช่องเลยว่าแบบเบื่อๆกับตลาดนิดนึงนะครับ ยังไงทำใจดีๆเข้าไว้นะเพื่อนๆ มันแดงได้มันก็ต้องเขียวได้ มันต้องมีวันของเรานะครับ วิดีโอนี้จะมาพูดถึง การประชุม Hearing ในสหรัฐอเมริกานะครับ ระหว่างผู้บริหารบริษัทที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับ Cryptocurrency Blockchain Solution ต่างๆเนี่ยเข้าไปประชุมกับสภาคองเกรสเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาลงทุนในปีนี้นะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยตลาดเจ้าอย่างสหรัฐเนี่ยมีการประชุมหรือมี Hearing เกิดขึ้นบ่อย การ Hearing เนี่ยมีผลต่อราคานะครับ มีผลต่ออนาคตของวงการคริปโต โดยเฉพาะถ้ามันเกิดขึ้นในตลาดเจ้าเนี่ย ทั้งนี้นะครับ hearing เนี่ยถ้าแปลตรงๆมันอาจจะเหมือนกับการพิจารณาคดี แต่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันคือการที่สมาชิกสภาคองเกรสเนี่ยอาจจะรวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่ได้จากการประชุมมาให้กับประธานนะครับ หรือ คณะกรรมการรัฐสภาเนี่ยเพื่อที่จะมาเอามาเป็นองค์ประกอบในการร่างกฎหมายในอนาคตก็ได้นะครับ ทั้งนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็ก่อนที่จะร่างกฎหมายขึ้นมาเนี่ยมันก็จะต้องผ่าน วุฒิสมาชิกนะครับ ผ่าน สภาผู้แทนราษฎรถึงจะไปให้ท่านประธานาธิบดีเซ็นนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ ก็บริษัทที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยก็มีทั้ง CEO CFO ของ Bitfury ของ Coinbase ของ Stellar ของ FTX แล้วก็อีก 2-3 Paxos นะครับ อีก 2-3 บริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ ก็ พูดได้ดีนะครับ หลายคนพูดดี หลายคนพูดถึงประโยชน์ของ stable coins หลายคนพูดถึงเทคโนโลยี Web3 development ต่างๆนะครับ แต่ทุกสายตาจับตามาที่คุณ Brian Brooks นะครับ คุณ Brian Brooks เนี่ย เป็น CEO ของบริษัท Bitfury นะครับเขาทำในเรื่องของ Blockchain Solution และเคยเป็น CEO ให้กับ Binance.us มาก่อนด้วย เคยทำงานกับพี่ตี CZ นะครับ และยังเคยนั่งในออฟฟิศของOCC นะครับ เป็น Office of the Comptroller of the Currency ซึ่งเป็นหนึ่งหน่วยงานของกระทรวงการคลังในสหรัฐอเมริกา และแกก็ เป็นอะไรที่ทุกคนจับตามองอ่ะเพื่อนๆนะฮะ เมื่อวานนี้แกพูดได้ดีมากๆนะครับ แกบอกว่า มีหลายไฮไลท์เลยนะครับ ที่คุณ Brian Brooks เนี่ยเหมือนกับตอกกลับอะระหว่าง วุฒิสมาชิกกับคุณ Brian Brooks เนี่ยต่อกันไปต่อกันมาหลายช็อตเลยนะครับแต่ผมจะสรุปรวมๆให้เลยนะฮะแกพูดประมาณว่าเนี่ยถ้าผม จะทำ Crypto Lending Platform เนี่ยนะครับผมจะทำแบบคริปโตแบบปล่อยกู้เนี่ยผมก็จะต้องไปติดต่อกับ FDIC ถ้าผมจะทำ Trading Platform หรือเปิดแบบ Web Trade อย่างเงี้ยผมก็จะต้องไปติดต่อ CFTC ต้องไปติดต่อ SEC อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับคือสรุปโดยรวมเนี่ยแกบอกว่าหลายๆอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมี กฎระเบียบที่แบบยั้วเยี้ยแบบเยอะมากๆอ่ะนะฮะทุกอย่างมีกฎมีระเบียบหลายๆอย่างมันบีบให้ developer นักพัฒนาต่างๆในสหรัฐเนี่ย ย้ายประเทศออกไปทำธุรกิจที่อื่นนะครับมันทำให้เสียโอกาสอย่างที่มันน่าจะเกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอกาสดีๆเนี่ยมันถูกย้ายไปประเทศอื่นหมดแล้วนะครับเพราะว่ากฎระเบียบต่างๆและโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อนๆมันมีหน่วยงานทั้งFDIC นะ FDIC ควรจะควบคุม stablecoin หรือเปล่านะฮะมี CFTC มี SEC แล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานเนี่ยซึ่งตอนนี้ปัญหาใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยและผมเชื่อว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆประเทศทั่วโลกในอนาคตนะครับคือการออกกฎระเบียบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดในเรื่องของ jurisdiction นะครับ jurisdiction คือการเหมือนกับก้ำกึ่งกันว่าใครมีอำนาจตรงนี้นะครับเหมือนกับ ตำรวจ2สน.นะว่าเนี่ยเหตุเกิดตรงนี้เนี่ยใครเป็นเจ้าของคดีกันแน่เนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นในวงการการเงินอย่างใหญ่หลวงในสหรัฐอเมริกาเลยซึ่งทำให้เวลาผมอ่านข่าวประเทศอินเดียจะออกกฎหมายเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยนะมาแบนคริปโตเนี่ยหรือออกกฎหมายควบคุมเนี่ยโอ้โหยิ่งขนาดประเทศที่มันมีระบบที่ฟังก์ชันได้ดีอยู่แล้วเนี่ยอย่างสหรัฐเนี่ยยังเจอปัญหานี้เพื่อนๆแล้วนึกถึงประเทศอื่นๆที่กำลังพัฒนามันจะเยอะขนาดไหนนะฮะ คุณไบรอัน บุ๊กส์บอกว่า ไอ้กฎระเบียบต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับคือเขาเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็หน่วยงานภาครัฐก็จะต้องออกมาควบคุม แต่ช็อตเด็ดของแกคือแกพูดอย่างนี้แกบอกว่าการที่จะออกกฎระเบียบตรงนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้มีอำนาจนะครับผู้มีอำนาจผู้ควบคุมเพื่อที่ออกกฎระเบียบเนี่ยควรจะ ศึกษาหาองค์ความรู้ให้มากกว่านี้ก่อนนะครับคือพูดง่ายๆว่าแทนที่ออกกฎระเบียบเนี่ยเราไปหาความรู้ก่อนดีกว่าก่อนที่จะมาออกกฎระเบียบนะครับคุณไบรอัน บุ๊กส์แกเคยเป็นอดีตทนายนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแกใช้แบบมวยทนายความเข้าไปต่อยกับนักการเมืองอะนะคือพูดง่ายๆว่า เองไปเรียนมาก่อนและเองค่อยมาออกกฎระเบียบ <laughs> ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับจริงๆแล้วมีหลายไฮไลท์ในงานนะฮะจริงๆมัน ภาพรวมของการประชุมนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุยในเรื่องของ stable coin ก็พูดดีคุยในเรื่องของWeb3 development ก็พูดดีคุยในเรื่องของกฎระเบียบก็พูดดีมีช็อตเด็ดๆหลายช็อตซึ่งถ้าตอนนี้มันเป็นในช่วงของตลาด เขียวๆเนี่ยนะฮะผมว่ามันจะมีผลต่อราคาบนกระดานมากกว่านี้แต่ความที่บรรยากาศบนตลาดมันแบบเซ็งๆอยู่แล้วเนี่ยนะฮะหลายเหรียญมันแบบว่าเหมือนกับน้ำถึงคอน้ำถึงริมฝีปากบนอยู่แล้วเนี่ย <laughs> มันเลยทำให้แบบราคาของแต่ละเหรียญไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่และข่าวนี้หรือการ hearing ครั้งนี้ไม่ค่อยมี อะไรแบบ เท่ากับครั้งก่อนๆเท่าไหร่นะเพื่อนๆถ้าพูดกันตรงๆแต่ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับมีหลายๆอย่างที่มองว่าทำให้ นักการเมืองในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองเห็นว่า จริงๆแล้วมันน่าจะมีการศึกษาข้อมูลให้มากกว่านี้นะครับคุณไบรอัน บุ๊กส์เนี่ยเขาเจอคำถามเด็ดๆเขาตอบได้หมดและตอบได้ดีอธิบายได้ดีในขณะเดียวกันคำถามที่ถามมาเนี่ยมันเหมือนกับเข้าทางทนายว่าสรุปพวกนายไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่หว่า <laughs> จะมาออกกฎระเบียบนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ hearing ในสหรัฐอเมริกาถือว่าสรุปออกมาได้ดีนะเพื่อนๆลุ้นกันต่อไปต่อไปจะมาพูดถึงข่าวของบริษัท Visa นิดนึงนะครับสั้นๆ Visa เขาออกมาประกาศว่าเตรียมนะครับที่จะเปิดตัว Crypto Advisory Service หรือบริการการให้ปรึกษาในเรื่องของการลงทุน Cryptocurrency นะครับเขามองว่าเขาต้องการจะเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างสถาบันการเงินกับ Cryptocurrency และต้องการจะให้บริการกับทั้งสถาบันการเงินรายใหญ่และนักลงทุนรายย่อยด้วยนะครับแน่นอนนะครับหลายเสียงในวงการคริปโตเคอเรนซีก็มองว่าแน่นอน Visa จะต้องรีบดิ้นนะฮะเพราะว่าเขาเป็น Payment Processing Company ยักษ์ใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าในกรณีอย่างเทคโนโลยี Lightning Network มันเสถียรขึ้นมามากกว่านี้เนี่ยคือจริงๆแล้ว Lightning Network เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปัญหาเยอะมากนะครับตอนนี้เริ่มจะแบบว่าค่อนข้างจะเสถียรขึ้นแล้วโดยมีเอลซัลวาดอร์เป็นพูดง่ายๆว่าหนูทดลองนะเพื่อนๆหลายคนก็มองว่านะ Visa ก็ต้องดิ้นอ่ะทั้งในเรื่อง NFT ในเรื่องของ การทำเชื่อมต่อระหว่าง Cryptocurrency กับ Payment Processing ของ Visa เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ มากๆเลยกับบริษัทเขาและกับ คนที่ลงทุนในวงการคริปโตนะครับก่อนที่ คริปโตเคอเรนซีต่างๆโปรเจกต์ต่างๆมันจะ take over Visa ได้ในอนาคตนะครับหรือเขาอาจจะกลายพันธุ์มาเป็น decentralized payment platform ในอนาคตก็ได้นะฮะก็นั่นคือข่าวสั้นๆของ Visa ทีนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกนิดหนึ่งนะครับมีเพื่อนสมาชิกเริ่มคอมเมนต์เข้ามาเยอะในเรื่องของ ว่าพี่บอลตอนนี้ตลาดแดงๆผมแบบจะขายบ้านหรือว่าจะกู้มาลงทุนนะจะรีบช้อนไว้ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะคือผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆพูดเล่นหรือพูดจริงนะแต่ว่านะฮะแนะนำในฐานะแบบเป็นเพื่อนเป็นญาติกันก็ได้นะว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าหาเรื่องใส่ตัวนะครับเพราะว่า เอาล่ะนะฮะถึงแม้ว่ามันเป็นช่วงที่ดูแล้วน่าช้อนก็ตามนะเพื่อนๆแต่บางทีถ้าเกิดดอกเบี้ยมัน คือ ในระยะยาวเนี่ยผมมองว่ายังไงมันก็ต้องเป็นขาขึ้นนะฮะทุกเหรียญที่ผมถืออยู่เนี่ยผมมั่นใจว่ามันจะต้องเป็นขาขึ้นทั้งนี้คำว่าระยะยาวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะและระยะยาวนั่นหมายถึงดอกเบี้ยที่ ทวีคูณที่เรา กู้มาลงทุนบนวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะฮะคือเข้าใจว่าผมเองก็หวังน้ำบ่อหน้าอยู่นะครับด้วยเหตุและผลที่มีพอสมควรทั้งนี้ไอ้น้ำบ่อหน้าเนี่ยเราหวังได้ถึงระดับหนึ่งแต่อย่าไปแบบ ทุ่ม 100% อ่ะเพื่อนๆเราไม่รู้อนาคตนะครับอย่างในเรื่องของโควิดเนี่ยเอาล่ะตอนนี้โอไมครอนมันดูเบาๆหน่อยเกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมามันล็อกดาวน์แล้วมันร่วงแรงๆขึ้นมาแล้ว พอร์ต future เราโดน liquidate หรือไอ้บริษัทกู้ยืมเงินมันแบบเอ้ย นะเราดอกเบี้ยมันทบทบทบขึ้นไปเนี่ยเราจะมีปัญหาตรงนั้นนะเพื่อนๆยังไงแล้ว ไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือเปล่านะแต่แนะนำว่าอย่าดีกว่านะครับเอาล่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ชิลๆสบายๆประมาณนี้นะครับยังไงก็ไม่ต้องไปเครียดกับมันมากนะฮะมันอย่างที่เรียนในช่วงต้นนะเพื่อนๆมันมีวันแดงก็ต้องมีวันเขียวต้องมีวันของเรานะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม